การระบาดของซอมบี้เกิดขึ้นเมืองต่างๆกลายเป็นซากปรักหักพังซอมบี้ที่โหดร้ายและกระหายเลือดเดินไปทั่วทุกแห่งจะมีผู้โชคดีเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิตสามารถหลบหนีจากความหวาดกลัวนี้ได้หรือไม่ มาร่วมติดตามชมกันเถอะในเมืองหนึ่งของฟิลิปปินส์เกิดการระบาดของไวรัสกลายพันธุ์แบบเลือดออกอย่างกระทันหันและจำนวนผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆห้องเก็บศพของโรงพยาบาลเต็มไปด้วยศพหมอรู้สึกเหนื่อยล้าท่ามกลางศพที่วางอยู่
Xác chết.
แต่เมื่อเขาเพิ่งจบการโทรศัพท์เขาก็พบว่าศพนั้นได้หายไปแล้ว หมอรู้สึกประหลาดใจมากเขาเดินเข้าไปใกล้ศพอย่างช้าๆโดยที่เขาพบว่าหญิงสาวเมื่อกี้กลับฟื้นคืนชีพ ไม่มีใครคาดคิดว่าไวรัสจะกลายพันธุ์อีกครั้ง มันไม่เพียงแต่ทำให้คนตายฟื้นคืนชีพแต่พลังการโจมตีและการแพร่เชื้อของมันก็แข็งแกร่งมากทั่วทั้งเมืองเกิดเหตุการณ์ทำร้ายผู้คนอย่างต่อเนื่องความวุ่นวายที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้น ในคุกมีเสียงสัญญาณเตือนดังสนั่นจากนั้นประตูคุกก็เปิดออก
Mở ra.
ผู้ต้องขังวิ่งออกไปข้างนอกอย่างบ้าคลั่งแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็วิ่งกลับมาด้วยใบหน้าที่หวาดกลัวที่แท้ก็มีผู้ติดเชื้อไวรัสกลายพันธุ์อยู่หน้าประตูคุก
Biến.
พวกเขาเหมือนสัตว์เดรัจฉานที่บ้าคลั่งเจอคนเมื่อไหร่ก็จะกัดแม้กระทั่งผู้คุมก็ไม่เว้น
Cũng không bỏ qua.
เอมอนพยายามทำตัวให้สงบและมีสติเขาตระหนักว่าถ้าหนีไปตามฝูงคนเร็วๆนี้ก็จะโดนกัด การเดินถอยหลังไปในทิศทางตรงข้ามกับคนอื่นคือหนทางเดียวที่จะได้พบกับชีวิตใหม่สถานะของเขาในฐานะหน่วยรบพิเศษก็ช่วยให้เขามีความมั่นใจด้วยร่างกายที่แข็งแรงและคล่องแคล่วไม่มีซอมบี้ที่ติดไวรัสตัวไหนสามารถเข้ามาใกล้เขาได้เพื่อนร่วมคุกของเขาที่โมยก็วิ่งตามเขามาอย่างใกล้ชิดหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีได้อย่างสมบูรณ์ สองคนในที่สุดก็ปลอดภัยหลบหนีออกจากคุกได้พวกเขารู้ว่าตัวเองยังไม่พ้นอันตรายจริงๆจึงรีบขโมยรถบรรทุกคันหนึ่ง
Cướp lấy một cái xe tải.
พวกเขาเหยียบคันเร่งอย่างเต็มที่ขับรถออกจากคุกที่น่ากลัวนี้
Này.
เมื่อไปถึงถนนที่ปลอดภัยมินก็รีบโทรหาภรรยา
Lại cho vợ.
ที่ไหนได้การโทรนั้นไม่สามารถติดต่อได้เลย สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกไม่ดีจึงอยากกลับบ้านไปพบภรรยาโดยรีบเร่ง
Lại vợ.
ครอบครัวของทิโมยไม่ได้อยู่ในเมืองนี้ ดังนั้นเขาจึงเดินทางกลับบ้านกับมิน ทั้งสองคนขับรถเข้าสู่เมืองได้อย่างรวดเร็วถนนที่รกร้างทำให้พวกเขากลัวมากขึ้น
Càng sợ hãi.
หน่วยงานต่างๆประกาศผ่านวิทยุว่าไวรัสได้แพร่เชื้อแล้วและไม่สามารถควบคุมได้ขอให้ทุกคนอยู่ในบ้านอย่าสร้างเสียงดังใดๆเพราะการได้ยินของผู้ติดเชื้อไวรัสนั้นไวมากแต่ถนนข้างหน้าถูกปิดกั้นเอมอนจึงรีบตัดสินใจเดินกลับบ้าน
Tiếng ồn gì? Bộ về nhà.
แต่ทุกที่ต่างมีผู้ติดเชื้อไวรัสแม้แต่คนตัวใหญ่เช่นเอมอนก็ต้องรู้สึกหวาดกลัว
Họ, họ vội vàng
พวกเขารีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงไปที่ทางเข้าท่อขอบคุณตั้งใจจะกลับบ้านทางนี้
để về nhà mình.
แต่รอยเลือดบนพื้นบอกว่าเส้นทางข้างล่างไม่ปลอดภัยเลย
Dưới cũng không hề an toàn.
ในมุมหนึ่งมีผู้ติดเชื้อไวรัสหลายคนยืนอยู่ที่นั่นแค่ที่นี่เสียงเงียบสงบพวกเขามักอยู่ในสภาพนอนหลับสบาย
Trạng thái ngủ yên.
เอมอนรู้สึกดีใจมากเพราะผู้ติดเชื้อไวรัสนั้นกลัวเสียงจริงๆดังนั้นเขาจึงค่อยๆเดินผ่านพวกเขาอย่างเบาๆขณะเดินผ่านเขาไม่กล้าทำเสียงดังแม้แต่น้อย
Gì?
ในที่สุดพวกเขาก็เดินผ่านท่ออย่างปลอดภัยมาถึงใต้บ้านของเอมอน ที่นี่ก็มีผู้ติดเชื้อไม่น้อยแม้ว่าการเข้าใกล้ผู้ติดเชื้อไวรัสจะทำให้คนรู้สึกคะนองสยองเกล้า แต่พวกเขาก็ยังต้องกัดฟันอดทนแล้วเดินผ่านไป จู่ๆทั้งสองคนก็พบเด็กชายที่โชคดีรอดชีวิตอยู่ในกล่องนอกทางเดิน
Lang
พวกเขายังคงทำท่าทางให้เด็กชายไปหาพวกเขาอย่างเงียบๆเพราะถ้ายืนนิ่งอยู่แบบนี้ก็มีแต่จะจบลงด้วยความตาย
Là chết. Dưới
ด้วยกำลังใจจากทั้งสองคนเด็กชายจึงกล้าก้าวออกมาจากกล่องนั้น ทันใดนั้นซอมบี้ที่ปลายทางเดินก็ลุกขึ้นอย่างกระทันหันและร้องออกมาหนึ่งเสียงทำให้ซอมบี้ทุกตัวตื่นตัวทันที
Tất cả đám zombie.
ทั้งสองคนตะโกนเรียกเด็กชายให้วิ่งไปอย่างบ้าระห่ำก่อนที่ศัตรูจะตามทันเอมอนหยิบถังดับเพลิงจากผนังมาแล้วพ่นใส่พวกเขาอย่างแรง
Vào người bọn họ.
ทางเดินจู่ๆกลายเป็นหมอกขาวหนาทึบแต่กลับทำให้ผู้ติดเชื้อไวรัสสูญหายจากการมองเห็น
Mất dấu mục tiêu.
เอมอนถือขวานเดินไปข้างหน้าเมื่อพบผู้ติดเชื้อไวรัสที่ยืนอยู่คนเดียวเขาจึงฟันขวานลงไปทันทีที่ศีรษะของเขาเอมอนเปิดทางหนีออกไปได้อย่างรวดเร็วแต่ควันหมอกยังไม่คลุมอยู่ได้นานก็เริ่มจางลงและทุกคนก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้ง ผู้ติดเชื้อไวรัสกลับเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่งอีกครั้งแต่โชคดีที่เอมอนไปถึงประตูบ้านแล้วเขาดึงสองคนที่เหลือเข้าไปในบ้าน เอมอนมองดูรูปภาพที่ถ่ายร่วมกับภรรยาและลูกสาวด้วยดวงตาที่อ่อนโยนแต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดคงจะมีชีวิตรอดน้อยมากแล้วยากมากกว่าจะปิดประตูได้แต่เอมอนกลับไม่สามารถมีความสุขได้เลยเพราะไม่ว่าเขาจะค้นหาทุกห้องก็ไม่พบภรรยาและลูกสาวของเขาในขณะนั้นเด็กชายก็เริ่มพูดออกมาเขาเป็นคนในอาคารพักอาศัยนี้ด้วย ดังนั้นเขาจึงรู้จักภรรยาและลูกสาวของเอมอนในตอนกลางวันเมื่อไวรัสแพร่ระบาดอย่างรุนแรงเขาเห็นสมาชิกในครอบครัวของเอมอนวิ่งหนีตามกลุ่มคนขึ้นไปชั้นสามแววตาของเอมอนส่องประกายสดใสอาจจะเป็นไปได้ว่าภรรยาและลูกสาวของเขายังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจขึ้นไปชั้นสามทันทีบนถนนยังมีผู้ติดเชื้อไวรัสอยู่มากมายแต่ขอแค่พวกเขาไม่ส่งเสียงการไปถึงที่อย่างปลอดภัยก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่
Không phải là vấn đề to tát.
แต่แล้วเมื่อเดินไปได้ครึ่งทางเด็กชายกลับเห็นแม่ที่ติดเชื้อไวรัสของเขาที่มวยสังเกตเห็นเธอดึงเด็กชายกลับบอกให้เขาอย่าก้าวไปข้างหน้าเสี่ยงตาย
Tiến lên phía trước nộp mạng.
ในขณะเดียวกันเอมอนก็สังเกตว่าไม่เห็นเพื่อนร่วมทางดังนั้นเขาจึงตัดสินใจหันกลับไปหาพวกเขาแต่แล้วเขากลับไม่พบที่มวยพบภรรยาที่เขาคิดถึงตลอดเวลา
Anh ngày nhớ đêm mong.
ที่แท้วันนี้ตอนกลางวันภรรยาของเอมอนรอดพ้นจากการโจมตีครั้งแรกแต่เธอก็ยังไม่สามารถปล่อยวางลูกสาวที่หายไปได้จึงออกจากที่หลบภัยเพียงลำพังแต่แล้วเดินไปได้ไม่กี่ก้าวเธอก็พบผู้ติดเชื้อไวรัสที่เดินไปเดินมาอย่างต่อเนื่องภรรยารู้สึกตกใจไม่กล้าหายใจเสียงดังเมื่อเธอต้องการหันหลังกลับกลับพบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสอีกคนตามมาอยู่ข้างหลัง
Theo.
แบบนี้ก็ถือว่าติดอยู่กลางถนนแล้วภรรยารู้สึกสิ้นหวังแล้วเป็นลมไป
Rồi ngất đi.
เมื่อตื่นขึ้นมาเธอโชคดีที่เห็นผู้ติดเชื้อไวรัสสองคนกำลังฆ่าฟันกันจนล้มลงกับพื้นส่วนเธอแค่บาดเจ็บจากการโดนตะปูทิ่มเข้าไปเธอยังไม่ทันดีใจและเตรียมจะไปต่อก็เห็นเงาเงาหนึ่งเข้ามาใกล้
Thấy một cái bóng từ từ tới gần.
โชคดีที่ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อไวรัสแต่เป็นสามีของเธอกลับมาหาเธอ
Về gặp cô.
ทั้งสองคนกดความสุขในการพบกันไว้แล้วหนีเข้าไปในบ้านร้างหลังบ้านมีผู้ติดเชื้อไวรัสจำนวนมากไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง
Đuổi theo.
ขณะนี้เอมอนก็ไม่สนใจผู้คนเหล่านั้นแล้วแค่ให้ความสนใจกับบาดแผลของภรรยาหลังจากที่พันแผลเสร็จเขาจึงได้รู้ว่าลูกสาวของเขาหายตัวไปจากภรรยา
Từ vợ.
บัดนี้ข้างนอกมีผู้ติดเชื้อไวรัสล้อมอยู่หมดแล้ว
Vây hết lại rồi.
อย่าพูดถึงการออกไปตามหาคนเลยพวกเขาอาจถูกผู้ติดเชื้อไวรัสเตะประตูเข้ามาแล้วฆ่าทิ้งได้ ที่มวยซ่อนตัวอยู่ในห้องใกล้ๆก็ได้ตระหนักถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้เช่นกันเพราะเพื่อนที่สนิทและก็เพราะเด็กชายตรงหน้าเขาจึงต้องพยายามอย่างเต็มที่
Cố gắng hết sức thôi.
เพียงเห็นเขาวิ่งออกจากห้องใช้ท่อเหล็กสร้างเสียงเพื่อดึงดูดซอมบี้ทั้งหมดออกไปข้างนอก
Toàn bộ zombie đi ra ngoài.
ผลลัพธ์ของเขาคุณทั้งคู่ก็รู้แล้วสุดท้ายเขาก็กลายเป็นอาหารของกลุ่มผู้ติดเชื้อไวรัส ครอบครัวของอีมานและเด็กชายก็สามารถหลบหนีได้เช่นกันพวกเขาต้องการออกจากอาคารพักอาศัยนี้แต่ไม่คาดคิดว่าข้างล่างก็มีซอมบี้พุ่งขึ้นมาพวกเขาติดอยู่ที่ชั้นสามจึงต้องเคาะประตูทีละบ้านในที่สุดก็มีบ้านหนึ่งที่ให้พวกเขาเข้าไปที่แท้เป็นบ้านของตำรวจท้องถิ่น
Cảnh sát địa phương.
ที่นั่นมีคนที่โชคดีรอดชีวิตรวมตัวอยู่ไม่คาดคิดว่าเด็กชายที่อีมานช่วยคือบุตรชายของตำรวจ นั่นอาจเป็นคนดีที่ได้รับการตอบแทนครอบครัวของอีมานได้พบลูกสาวที่หายไปในห้องหนึ่ง
Ở trong một căn phòng thì ra cô bé.
ที่แท้เด็กหญิงถูกตำรวจช่วยไว้ตอนที่เขาออกไปตามหาลูกชายสองครอบครัวตื่นตระหนกกันมากขึ้น
Rất nhanh họ đã phải đắn đo suy nghĩ vì
แต่เร็วๆนี้พวกเขาต้องตัดสินใจเพราะมีคนมากเกินไปจึงไม่สามารถมีอุปกรณ์เพียงพอจึงต้องรีบหนีออกไปดีที่ตำรวจคนนี้มีอาวุธมากมาย ทุกคนรีบเก็บของเตรียมตัวออกไปแต่โชคร้ายในช่วงนี้ตำรวจพบว่าลูกชายของเขาติดเชื้อไวรัส
của mình đã bị nhiễm virus. Lúc
ตอนแรกเขายังอยากปิดบังเรื่องนี้แต่เด็กชายก็หมดสติไปอย่างรวดเร็ว
ý thức xông
พุ่งเข้าไปในฝูงคนเอมอนรีบใช้อาวุธยิงเด็กชายตายทันที
tiếng súng
เสียงปืนทำให้ซอมบี้ในอาคารตื่นตัวและมันยังทำลายสติสัมปชัญญะสุดท้ายของตำรวจด้วย
cuối cùng của cảnh sát.
ลูกของเขาตายแล้วเขาต้องการให้ทุกคนอยู่ที่นี่ตายตามเขายิงทันทีฆ่าคนรอดชีวิตสองคน
Hai người sống sót.
ส่วนเอมอนใช้โอกาสนี้พาภรรยาและลูกออกจากห้องแต่เสียงดังทำให้ซอมบี้รอบๆมาที่นั่น
Thu hút zombie ở xung quanh đi tới đó.
เอมอนรู้ว่าตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเสี่ยงชีวิตหลังจากให้ภรรยาและลูกสาวหนีไปชายคนนี้ก็ยกปืนไรเฟิลขึ้นและเริ่มยิงไปยังฝูงซอมบี้อย่างบ้าคลั่งในตอนนี้เขาเหมือนกับเทพเจ้าแห่งสงครามเพราะว่าภรรยาและลูกสาวอยู่ข้างหลังเขาไม่ได้ถอยหลังแม้แต่น้อยแต่พยายามแลกทุกอย่างเพื่อฆ่าซอมบี้ที่กล้าก้าวเข้ามาใกล้กระสุนในปืนไรเฟิลหมดเขาจึงดึงปืนสั้นออกมาประสิทธิภาพในการฆ่าซอมบี้ไม่ลดลงเลย เมื่อยิงกระสุนในปืนสั้นหมดเขาจึงดึงมีดออกมาที่แท้การโจมตีระยะใกล้เป็นจุดแข็งที่แท้จริงของเอมอน
Mạnh của Eamon.
หลังจากที่เอาชนะซอมบี้ทั้งหมดแล้วเอมอนถึงได้สังเกตเห็นว่าภรรยาและลูกสาวของเขาหายไปไหนแล้วเขาวิ่งขึ้นลงทุกชั้นตึกแต่ไม่พบเบาะแสของพวกเขาในใจเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวลไม่รู้จะทำอะไรดี ที่แท้เมื่อสักครู่ภรรยาและลูกสาวของเขาถูกตำรวจที่กำลังตามหาคนเพื่อล้างแค้นจับได้เด็กหญิงใช้ไฟฉายส่องตรงเข้าที่ตาของเขาอย่างรวดเร็วขณะที่แม่ของเธอก็สะบัดพลังทั้งหมดที่มีออกมา ในขณะเกิดการต่อสู้เธอได้แย่งปืนจากตำรวจมาแล้วเธอก็ยิงเพื่อจัดการคู่ต่อสู้แค่เสียงดังที่บอกว่าเธอได้ดึงดูดผู้ติดเชื้อไวรัสรอบๆนั้นแล้วแม่ลูกสองคนได้หลงทางกันอีกครั้งโชคดีที่หลังจากนั้นไม่นานเอมอนพบลูกสาวที่หลบอยู่ในมุมกำแพงหลังจากปลอบใจสักพักเอมอนทำให้เด็กหญิงกลับมาที่ข้างๆเขาขณะที่แม่ลูกสองคนกำลังโอบกอดกันอยู่นั้นก็มีผู้ติดเชื้อไวรัสคนหนึ่งเดินออกมาจากความมืดโชคดีที่ภรรยามาถึงทันเวลาใช้ปืนจัดการกับอันตรายสุดท้าย ครอบครัวสามคนในที่สุดก็ได้อยู่ร่วมกันเอมอนพยายามทำให้เห็นรอยยิ้มและบอกภรรยาว่าสถานที่นี้มีรถบรรทุกจอดอยู่กุญแจอยู่ในรถและเขาไม่ได้ไปกับทั้งสองคนอีกต่อไป
Hai người nữa.
เพราะเมื่อกี้ในขณะต่อสู้นั้นเอมอนไม่ระมัดระวังโดนซอมบี้กัดได้รับบาดเจ็บในสายตาของภรรยาเต็มไปด้วยน้ำตาเธอร้องให้บอกเขาให้ไปกับเธอแต่เอมอนกลัวว่าหลังจากที่เขาเปลี่ยนแปลงจะทำให้ลูกสาวได้รับบาดเจ็บถึงแม้ในใจจะไม่อยากแต่เขาก็ตัดสินใจเด็ดขาดให้แม่ลูกออกไป ขณะนี้ทั้งเมืองกลายเป็นซากปรักหักพังทุกที่เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อไวรัสที่หมดสติ
Virus mất đi ý thức.
แม่ลูกเดินผ่านท่อระบายน้ำใต้ดินและโชคดีเจอรถบรรทุกส่วนเอมอนเริ่มเปลี่ยนแปลง
Demon cũng bắt đầu biến dị.
ภาพยนตร์จบลงที่นี่ชื่อภาพยนตร์คือ Day Zero
Là Day Zero.
คุณคิดว่าหนังเรื่องนี้สนุกไหม ถ้าสนุกให้คอมเมนต์หมายเลขหนึ่ง ถ้าธรรมดาก็ให้คอมเมนต์หมายเลขสอง ขอบคุณที่ให้ความสนใจติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
Lại.